สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่พระท่ากระดานของพี่เสียต้าท่ากระดาน เจ้าของอนันตาริเวอร์วิวฮิลริเวอร์ฮิล
ครับ
กับพี่นาที
ครับ
ท่ากระดาน
ครับ
และช่างเสิร์ชท่ากระดาน พี่เสียพระท่ากระดานของพี่เนี่ยมีเยอะขนาดไหน
ก็เยอะพอสมควรนะครับ
เอาจริง ๆ เลยครับพี่เสียมีประมาณเท่าไหร่
<laughs>
ครึ่งครึ่งหมื่น
อือ
สบาย <laughs>
ถึงไหม อื ม
ประมาณประมาณครึ่ง
สบาย
อ่า
หมื่นประมาณห้าพันกว่าองค์
ครับ ครับ
ในจำนวนห้าพันกว่าองค์เนี่ย ชุดนี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไร
ไออันเนี้ยเขาเรียกว่าบัวตูมแต่ว่าบัวตูมเนี่ยมันก็จะแยกออกไปอีก
ครับ ครับ
มันจะมีบัวตูมแบบองค์จะบางกว่านี้ก็มี
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนพิมพ์เนี้ยเป็นเป็นผมเรียกว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไอ้นี่พิมพ์พิมพ์ปีก
พิมพ์ปีก
อ่า เพราะว่าแต่มันไม่ใช่ว่ามันล้นอะไรนะครับ มันเป็นพิมพ์เลย
เป็นในพิมพ์เลยนะครับ
ครับ
ใช่ อันนี้ไม่ไม่ล้น
แล้วถ้ากระดานนี่จะไม่ได้มีอยู่แค่พิมพ์แค่นี้
ครับ
จะมีอยู่ประมาณสักยี่สิบพิมพ์ได้
ยี่สิบพิมพ์ อย่างกับในพิมพ์ปีกเนี่ยนะครับ มีองค์นี้องค์พิเศษยังไงครับพี่เสีย องค์นี้
มันจะมีอยู่แค่สององค์เองครับ
ใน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 ชุดนี้
ในทั้งหมดเลยมีอยู่สององค์มีมีผมองค์หนึ่งแล้วผมนี่ช่างเสิร์ชนี่องค์หนึ่งผมให้ไปองค์หนึ่ง
มีสององค์ คือคือคือคิดอย่างอกุศลเลยนะครับ ถ้าทำเก๊เขาไม่เก๊แค่สององค์หรอก <laughs> แล้วก็เนี่ยนะครับ อ่ะ ชุดนี้พี่ได้มาอย่างไรครับพี่เสียเล่าความเป็นมานิดนึงครับ
ชุดนี้เป็นพระที่พวกสจเขาไปขุด
ครับ
ขุดกันมา
ครับ
แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่ไป ผมไม่บอกว่าเจ้าหน้าที่อะไรไป
ครับครับ
เสร็จพอเจ้าหน้าที่ไปปุ๊บ
สจคุณเอาลูกน้องเขาไป
เขารู้
ผู้ใต้บังคับบัญชาไป
อ่า ครับ แล้วผมก็มีลูกน้องผมไปด้วย
ครับ
ทีนี้เขาก็ห้ามไม่ให้เข้า
ครับ
ไม่ให้เข้าเสร็จหัวหน้าเขาก็เอาเอง
ยุคก่อนนะครับ
เพราะ
หัวหน้ายุคก่อนเกษียณไปแล้ว
นั่น อ่า ไปหมดแล้ว
<laughs>
เขาก็ไปเอาเอง ทีนี้ผมก็สืบรู้มาว่าหัวหน้าชุดนี้เขาไปเอามา
ครับ
ผมก็พยายามหาคนที่รู้จักเขา
ครับ
แล้วก็ผมก็ไปรู้จักเขา แล้วผมก็ไปตามมา
ครับ
ตามมาทีละชุด
ครับ
ทีละชุด ก็หมดรถไปหลายคันอ่ะ
พระรถแลกพระได้นะครับ เรื่องจริง
อ่า นั่นแหละ หมดรถไปหลายคัน
ที่นี่ใช้รถปิกอัพแลกพระ
ครับ
ครับแลกหมดใช้รถไปหลายคัน
ใช้รถไปหลายคัน
โอเค
แล้วก็ชุดเนี้ย ผมตามมาเนี่ย พูดง่ายว่าผมตามมาจนหมดอ่ะ
ตอนที่ทำงาน มามาอยู่นี่แล้ว ตามมาเรื่อยๆ
ตามจนหมดเลย แล้วผมถึงจะมาเอามาลงให้ให้ให้ดูเนี่ย แล้วผมตามมาตั้งหลายปีแล้วนะ
มาเปิดเผย <laughs> ครับ ตามจากพื้นที่
ตามจากพื้นที่แล้วก็มันก็ออกไปอยู่นอกพื้นที่ด้วย
ครับ แล้วก็ตามกลับมา
ผมก็ไปตามกลับมาหมด
อ่ะเยอะ
เพราะว่าผมได้ชุดแรกมา ผมจะได้ฤาษีมาก่อนฤาษีฤาษีองค์ใหญ่เดี๋ยวผมจะให้ชม
ครับ ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เรียกอะไรเนี่ย ตัวนี้ อันนี้
อันนี้เป็นไหไหที่ใส่
ที่ใส่ชุดนี้
ครับ ใส่ มันจะมีไหมันจะมีหลายหลายชุดครับ มีอย่างนี้ มีอย่างนี้ แล้วก็มีอีกหลายหลายอย่าง
นี่นะครับไห
ครับ
อันนี้ถ้าไปส่องดูนะครับ ทั้งพระทั้งนี้เราจะเห็นแคลไซต์นะครับนี่มีหายด้วย
โอ้สวยมาก
ช่างช่างเสิร์ชครับ คนพื้นที่เล่าเรื่องพระที่นี่ให้ฟังหน่อยครับ
อืมเรา
พระท่ากระดาน
ครับท่ากระดานพระท่ากระดาน
ตั้งแต่เด็กๆเลยพี่อยู่เป็นคนบ้านนี้
ครับ ครับ
ให้พี่นาทีพูดบ้างก็ได้
ไม่เป็นไรเขาให้เขาเขารู้
อ่าครับ
อ่า
อันนี้เดี๋ยวเขาอันนี้เดี๋ยวเขาไปส่งเองกับมือเลย
เออ
ก็อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ชม
อืม
อ่า
อันนี้ก็จะไปส่งมาเลย
ของของพี่นี่ตามหาบ้างที่ไหนบ้าง ในใน
ผมตามทั่วหมด
ในฐานะคนพื้นที่
ครับ ใช่ผมตามแบบอืมหมดเงินไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าผมอะ ขายที่ขายที่ดินตามเลย
ฮะ
ขึ้นเขาลงห้วยหา
ครับ
ขายที่ดินตามพระ
ใช่ ใช่แล้วผมมาเข้าเข้าวิดตายเพราะว่าเขาโกหกว่า
ได้ไหม
เราเนี่ย
อ่า
ถ้าหย่อนตัวลงไปเนี่ยก็จะได้เจอพระแล้วก็
ตรงในในใน
ยันเข้ากรุงเทพอะ
ในถ้ำเนี่ยนะในถ้ำย่านเนี่ยนะมี
ครับ ใช่ย่านนี้ผมไปทั่วหมด
ไอ้ที่ที่ท่วมน้ำนี่ไปมาหมดทุกอันแล้ว
ไม่มีไม่มี ครับ ที่ท่วมน้ำไม่ได้เพราะอายุผมไม่ถึงผมพูดตรงๆ
ไม่ใช่ไม่ อ่า
ที่สิ่งไหนเพราะว่าแต่ตอนนั้นน่ะ ผมไปตามที่เมื่อสองวันนี้ผมก็ไปตามพี่เคยผม
อ่า
พอจะไปดูไอ้ของนั้นน่ะแกไม่ยอม
จะไปดูอีกอะ
ครับ
เออครับ
อ่า
เพราะว่าแกได้ที่เอ่อที่เอ่อ เขาเรียกอะไรอิฐแดงอะที่ถล่มอะครับ
อ่า
อืม
เขาก็ตามที่เขามีจุดเพราะเมื่อก่อนเขาไม่ให้ขุดอยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นวัดไม่มีใครกล้าขุดหรอก
มันมันเป็นเจดีย์เป็นอะไร
อืม
แต่เวลาน้ำจะขึ้นมาเขาก็เลยอ้าวใครจะทุบก็ทุบ
อ่า
เพื่อจะเอาพระข้างในนั้น เขาก็ไปเจอกันครับ
อ๋อ
นี่เป็นพระนักรบก็ทั่วไป ไม่ใช่ทั่วไปแต่หายากนะนี่
ย่านนี้
อ่า
นะคือบางทีเขาไปเจอคนที่โดนฟันแล้วก็
อืม
เออไม่ได้พระมาก็ไปเจอถมดินถมอะไรก็ไปเจออยู่ครับ
อ่า อ๋อ
แต่ตามมาแต่ผมพูดตรงๆหายากมาก
ครับ
ไม่ใช่หาง่ายๆ
ไอ้
แต่ครับ
ไอ้แต่ไอ้ตามเทือกเขาที่เราเห็นอยู่นี่พอมีพอมีแหล่งไหม
นี่ไงครับท่าลำทมก็อยู่นี่ไงครับเนี่ยเนี่ย
ไหนนะ
อ่าเนี่ยมองเห็นอยู่นี่ครับเนี่ย
เนี่ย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 ตรงแพหลังแดงนั่นนะครับ
ใช่ อยู่ในหุบเนี่ยหุบเนี่ย
อ่ะ ถ้ำระทม
ครับหุบนี้แหละครับเนี่ย
ไอ้พี่ พี่เสียเคยมีพยายามที่จะเข้าไปยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ลูกน้องผมอ่ะกับพวก ที่เป็นนักประดาน้ำอ่ะ
ครับ
เขาก็มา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 พิสูจน์ มาพิสูจน์อะไรอะท้าพิสูจน์อะไรกันน่ะ
อ่า
อืม
เสร็จแล้วผมก็บอกว่า เฮ้ยพี่ เข้าไปดูพระให้ผมหน่อยดิถ้าได้มาเดี๋ยว
ว่ามีไหม มีมีมีพิเศษอ่า
ว่ากัน อ่า เขาก็เข้าไปได้ครึ่งหนึ่งเขาบอกว่าผมไม่ไปหรอกยังไงผมก็ไม่เข้า
อ่า
ไอ้ลูกน้องผมก็เสนอตัวเดี๋ยวผมเข้าผมบอกไม่ต้องเข้าละ
อ่า
อาจารย์เขายังไม่เข้าเลย
อ่า
แล้วมึงเป็นลูกศิษย์มึงจะเข้ามึงไม่ต้องเข้าไปหรอก
อืม
ครับ
นะ
เดี๋ยวไปขังเสร็จอยู่นั่นอีก
ไม่มีใครเข้าได้ครับ
<laughs>
ผมรับรองได้เลยว่าไม่มีใครเข้าได้ในนั้น
ลึกลงไปเท่าไหร่ทางระทม
ไม่
ลึก
ตอนเวลาเนี้ยไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปเข้าไปเข้าไปใน
เข้าไปถ้ำอีก
ใน
ในอุโมงค์อ่ะเข้าไป
ในโมง
ครับ
ในถ้ำน่ะ
ครับ
อ่า จะเข้าไปอย่างนั้น
ครับ
แล้วใครบอกว่ามาทันท่านท่านทม
อืมไม่ได้
ไม่จริงครับ
อ่า
ผมมาอยู่ที่นี่ต้องสามสิบกว่าปีแล้ว
ถ้าถ้ำนั้นท่วม
ผมยังไม่เคยเห็นเลย
ท่วม
ท่วมอยู่อย่างนั้นแหละไม่เคยลดนี่ก็นี่ก็ไม่น้ำลงเยอะๆอย่างนี้ยังไม่ยังไม่
ท่วมไปแล้วท่วมไปแล้ว
ที่เราดำเจอเจอป้อง
ขึ้นเลย
เจอป้องถ้ำอย่างเดียวไม่ได้เจอตัวจ้าครับ
เจออ๋อเจอเจอจากจากปล่องลงไป
ใช่
ครับครับต้องดำจากป้องลงไปถึงจะได้
เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นลำน้ำ
ครับ
ลำน้ำจนไปถึงอุทัย
อุทัย
แล้วพอกั้นเขื่อนน้ำมันขึ้นขึ้น
ครับ
แล้วบ้านชาวบ้านเขาก็อยู่ตามริมน้ำ
ครับ
พอเวลาน้ำขึ้นเขาก็ย้ายขึ้น
ครับ
วัดก็ย้ายขึ้น
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนเขาก็จะมามีเจดีย์เหมือนกับด่านด่านเจดีย์อะไรเงี้ยเป็นด่านอยู่ข้างบน
ครับ ครับ ครับ
อืมอืม
อ่าอันนั้นน้ำท่วมไม่ถึงก็นั่นอ่ะเราได้กันอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ทุกวันนี้ยังมีคนขุดหากันอยู่ไหม
ผมว่า
มันอยู่ใต้น้ำใช่ไหม
น่าจะไม่มี
ไอ้ที่ที่
เฮียเนาะอยู่ใต้
ครับ
ไอ้ที่ที่ไอ้ที่ตามภูเขานี่ไม่มีไหมไม่มีแล้ว
น้ำครับไม่อยู่
ผมว่าไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ก็ไม่มีก็มีที่
น่าจะไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มี เพราะว่าถ้าไม่มีอิฐก้อนใหญ่ไม่มีแน่ถ้ากระดานนี่ไม่มี
ไม่มี อ๋อ อ๋อถ้าคือวิธีหาพระท่ากระดานของที่นี่คือหาอิฐก้อนใหญ่ให้เจอก่อน
ครับ หาอิฐก้อนใหญ่ให้เจอ
ครับ
หาหาอิฐเผา
ใช่ ครับ
ไม่ใช่อิฐเผาครับเขาจะเป็นเจดีย์
หินสี่เหลี่ยมใหญ่ใช่เขาเขาก็จะเอา
อ่า
เจดีย์เนี่ยมันจะเป็นมันจะมีสี่ห้าอัน
นี้เก็บไว้
ครับ
อืม
แล้วก็เวลาเขาขุดเนี่ย มันจะมีทั้งห้าอัน
มีพระทั้งห้าอัน
ครับ
เรียง
แต่เจดีย์จะไม่มีแล้ว
ครับ ครับ
พังครับเนาะ
หินเนี่ยอิฐเนี่ยถ้าคนไปเห็นนะถึงจะรู้ว่ามันมีแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่สังเกตนะครับจะไม่รู้หรอกว่ามันมี
เป็นเป็นหินที่ตัดหินตัด หรือหินดินเผาอิฐเผา
อิฐ อิฐ อิฐเผาเนี่ย
อ่า
แล้วพอถ้าเกิดขุดลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีฤาษีองค์ใหญ่
ครับ
หนึ่งองค์
อ่าหนึ่งองค์พี่มี
อ่า มีโหมีครับแล้วก็
<laughs>
จะมีเวลาอยู่ในไหก็แล้วแต่ไห
ครับ
บางไหก็จะมีเก้า สิบเก้าสามสิบเก้าร้อยเก้า
ครับ
มีก็เต็มไหเลยก็มี
ครับ
อ่า
อ่ะมีเซียนใหญ่มาบุกบ้างไหมเล่าคร่าวๆไม่ต้องเอ่ยปาก
เฮียเขาไม่เคยนะเฮียไม่ได้เฮียไม่ให้ดู
ไม่ไม่เคยครับ
ครับ
คอยให้ผมต้องโชว์
มีแต่มีมีแต่มีแต่เซียนมีแต่เซียนคนหนึ่ง
โชว์ยากโชว์กึกกึกกักกัก
อ่า
จะมาปล่อยผม
อ่า
ผมบอกว่า
มีเยอะแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมต้องถามเมียก่อน ผมไม่อยากทำร้ายน้ำใจเขา
<laughs>
เขาก็บอกว่าให้ให้ตั๋วเด็กผมผมบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เขาก็บอกว่าผมอะ โง่ไม่เอา
สิ่งหนึ่งนะครับพี่เสียท่ากระดานมีพระท่ากระดานจำนวนไม่น้อยพี่เสียรู้สึกไงว่าพอมีเยอะแล้ว
อืม
คนและเซียนตีเก๊เลย พี่รู้สึกไง
ผมเฉยๆนะเพราะที่มาผมมันมันดีอยู่แล้วอะแล้วก็ผมก็ได้มาเนี่ยผมไปเห็นกับตามาเลย
ครับ
ไม่มีใครเก่ง
อ่า
ใครจะมาหลอกตาผมอะ
เจ้าของพื้นที่หรอก
อ่า
ใช่ไม่มีใครเก่งเจ้าของพื้นที่หรอก
โตกับการป่านี้นะครับเห็นกับตาเนื้อตัวเองไปป่ากับตัวเอง
อ่า เห็นกับตาตัวเองไปกันเองแล้วก็ไป
อืม
เนี่ยอย่างลูกน้องไปเนี่ยอย่างเงี้ยผมส่งไปเลย
ครับ
ไปเด้เอาเครื่องไปตวงไปเดินตรวจ
อ่า อ่า
กลับมาก็ได้มาก็ ซุกมาหา
อ่าเอ้ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยที่ตำนานจะแห่พระยังไง พี่นาที
อ๋อ
เล่าให้ฟังนี่นะครับ
ตำนานไม่รู้นะแต่ว่าผมอ่ะ
อ่าแต่เขารู้เรื่องจริง
เออไปได้มากับตัว
ใช่
ได้ได้พระมาเหมือนกัน
อ่าใช่อยู่ในป่า
ได้มากี่องค์
ได้มา ประมาณ หลายองค์เหมือนกันนะ
อ่า
แต่จำไม่ได้แล้ว
ครับ
ได้มาหลายองค์ ใจไปเจอกับตัว
ครับ
ใช้เครื่องตรวจเจอ
ครับ จะแฮปเก็บไว้
ใส่ไว้ในกระเป๋า
แฮปแฮปจะแฮปไงจะ
แฮป เขา
ใส่
แฮป
เรียกว่าจะแฮป
ไว้ใส่ไว้ในกระเป๋า
ใช่
เออเออ
กางเกงเออ
จะแฮปจะแฮปลูกพี่จะแฮป
อ่า
จะแฮปลูกพี่
ลูกพี่
อ่า
แต่
อ่ายังไง
นอนไม่ได้
ยังไงเล่าต่อได้เล่าเล่าต่อดิ
เอออ่านอนไม่ได้
เอา กะว่าไม่ไม่บอกความจริงลูกพี่
อืม
บอก
บอกแต่บอกครึ่งเดียว
แล้ว
แต่บอกแต่ว่ามันดึกแล้วเลยเก็บไว้ก่อน
เออ อ่า
เออใส่กระเป๋ากางเกงไว้
ครับ
แต่ปรากฏว่านอนไม่ได้
ครับ
ตีสามแล้วก็ยังนอนไม่ได้ตีสี่ก็นอนไม่ได้
ครับ
ไม่ยอมให้นอน
ครับ
จนต้องไปเรียกลูกพี่
เอาพระไป
เอาพระไป แล้วก็กลับมานอนหลับครับ
คืนแล้วใช่ไหม โอ้โหสบายมาก
ได้มากับตัวเอง
อืม
หลายองค์อยู่
นี่นะครับ จะแฮปพระลูกพี่ลูกพี่ออกทุนให้หมด
ไม่มีทุนออกไปเดินเล่นเฉยๆแต่ไปเจอ
ไม่ไม่ได้
<laughs> เรายังไม่ถึงขั้นนั้น
ไปเจออ่าไปเจอไปเจอเจอ
อ่า
อืม
เจอเจอ
เจอจริง
กับตัวอ่ากับจริงนี่เรื่องจริงครับ
ครับ
คนเก่าคนแก่เขาเล่ามาเขาบอกว่ามันเป็นวัด
ว่าตรงเนี้ยมี
เออ
วัดโบราณซึ่ง
ต้องมีคนที่เป็นวัด
มันไม่มีสภาพเป็นวัดแล้วมันไม่มีแล้ว
มันเป็นพื้นราบเรียบที่มีอิฐมีอิฐเหลี่ยมไหม
เป็น ไม่มีไม่มี
ไอ้ตรงนี้ไม่มีไอ้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นสระน้ำ
มันท่มไงครับ มัน
อ่า
เป็นสระน้ำ
โดนท่ม มันโดนท่ม
เป็นสระน้ำ
ก็คือคน
ไอ้เนาะดินมันไล่ลงมาท่มพอไม่เห็นแล้ว
อ่า
อย่างนี้
มันมีแต่มัน
ตรงเนี้ยเขา
มี
ท่มหมด มันท่มหมด
มีแต่ตอนนี้เข้าไปไม่ได้
อ่า
เขาเล่าให้ฟังว่าตรงเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยมันมีมีแพ
อ่า
ที่เขากำลังจะปลุกเสกพระ
อ่า
เสร็จแล้วน้ำป่าก็มา พอน้ำป่ามาแพล่ม
อ่า
พระก็ หล่น จากข้างบนน้ำ เข้ามาอยู่ในถ้ำ
ครับ
อ่าที่ผมเขาเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ฟัง
มันจะมันจะมันจะต้องกิ้งไปที่ต่ำที่สุดแล้วเนาะ
อ่า
อ่าเขาเล่าให้ฟัง
ใช่ ครับ
แล้วผมเข้าไปก็ไปเจออยู่ข้างในเนี่ย หลายองค์
เข้าไปลองดูเข้าไปก็ไปนอนไปพระไปนอน
ไปลองดู
มันต้องมีที่มาที่ไป
นอนเสร็จแล้วก็ไปนอนคุยกับคนแก่
อ่า
ถ้าไม่งั้นหาไม่
คนแก่เล่า
ก็เลยบอก
เจอ
ให้ฟัง
เฮ้ย
ไม่มีเจอครับ
มึงลองไปดูซิว่ามันจะมีไหมในตำนานจริงๆอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็ไปไปส่องมาส่องเสร็จเขากะแฮปกะเก็บขึ้นนั่นแหละ
ก็รักลูกพี่เอาก่อนก่อนเดี๋ยวลูกพี่จะนักเขาว่าใช่ไหม
นอนไม่ได้ อืมน่ะ น่ะ
เอ๋ใช้เขาไหมครับ
เออ
ลูกพี่ลูกพี่อะไร
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
ดึกป่านนี้แล้วเรียก
อ่า
เอาเอาที่
ทำไม
อ่า
สบายใจเออเราไม่ปิดบังกันแล้วนะ
บอก ลูกพี่ลูกพี่ เนี่ย ส่งมาให้ เอาได้เหรอบอกเออได้เอ้ามึงไม่เก็บไว้แล้ว หึไม่เอา ไม่เอาแล้วมันก็ไปนอนเช้ามาบอกผมมาให้ลูกพี่ผมนอนไม่ได้กะแฮปแล้วล่ะ
ถ้าหลับเลยถ้าหลับปุ๊บ
หายาก
ไอ้เดือน
ครับการตำนาน
เหมือนเหมือนกับแบบว่า ใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้
ครับ อ๋อใส่ไว้ที่ต่ำไม่ได้
ครับใส่อันนี้เรื่องจริงไงฮะ
ครับ
ขนาดตีสามแล้วตีสี่ผมยังนอนไม่ได้ใส่กระเป๋ากางเกงไว้
ครับ
พอดีวันนั้นเสื้อไม่มีกระเป๋าเลยใส่กระเป๋ากางเกง นอนไม่ได้ครับปรากฏ
จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้โอ้โหบารมีเยอะ
เช้ามาผมไปเช้ามาผมไป
บารมีเยอะมาก
อ่า
ผมไปด้วยแล้วเช้ามาผมไปผมนั่งปากปากถ้ำเลยปากบ่อเลย
อ่า
ส่งปุ๊บเจอปุ๊บ ส่งให้ผมเจอส่งให้ผมไปเจอลูกประคตลูกนึง
อ่า
อืมเหรอ
เออ
สวยมากเลยนะ
อ๋อ
เฮ้ยลูกพี่ลูกปืนเว้ยบอกลูกปืนไหนส่งมาดูลูกปืนลูกปืนพ่อมึงนี่ลูกประคต
ลูกประคตที่ใส่เอวครับ
ลูก
เออ
หัวครับแต่แต่หัวมันจะมน
กลมๆเหมือนเม็ดมะยมอ่ะ
อา
เหมือนไม่เหมือนเหมือนลูกมะยมอ่ะ
มนสองแถบ อ๋อ
เหมือนเม็ดมะยมอะ
อ่า
อ๋อ
พี่เสียเจอ
ลูกมะยม
เดี๋ยวจะให้ดู
เจอตะกั่วนมเยอะไหม
เยอะครับ
ตะกั่วนมเจอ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 ทุกวันนี้ยังเจอกันไหม
เยอะครับ
ยาก
ไม่เจอนะครับ
เนาะยากไอ้เนาะ
ทุกวันนี้ก็จะหวงครับเขายาก
เขายากเหรอ
ครับ
พื้นพื้นที่ที่ทำตะกั่วนมยังมีอยู่
ไม่ครับ
พื้นพื้นที่ที่เขายังยังพอหาตะกั่วนมยังมีอยู่
ยังมีอยู่
มันเป็นถ้าถ้าตะกั่วนมมันเป็นทุกวันนี้อยู่ที่ตามท่วมไหม
โอ้อยู่ไกลสองท่อนู่นไม่ไม่ไม่อยู่ใกล้ครับ
ไม่ไม่ท่วมก็มีครับ
ไม่ท่วมก็มีใช่ไหม
ใช่
ครับ แล้วก็อยู่ตาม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 เจดีย์นี่ก็มี
นี่ก็
อ๋อ
เขาเอาแร่โบราณเนี่ยมาทำ
แล้วก็
ครับ
คือว่า
คือผมที่ผมเข้าใจนะ คือผมว่าเขาไม่ได้ทำแล้วเขาเอาไปฝังหรอก เขาทำที่นั่นเลย
อ่า
เพราะว่ามันจะมีแบบเศษแบบว่าที่
เป็นตะกั่ว
ไม่สมบูรณ์อ่ะ
ไม่สมบูรณ์
อ่า อยู่ที่
มีอยู่ด้วย
มีอยู่ด้วย
อ๋อถ้าทำไปฝังปุ๊บต้องต้องไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ต้องสมบูรณ์ถ้าถ้าถ้าทำจากที่อื่นไปแต่ที่นั่นมีมี
อ่า มีร่องรอยการทำเลย เพราะว่ามีตะกั่วนม มีพระที่แบบว่า อยู่ข้างนอกอ่ะ
ครับ
อะไรเงี้ย อ่า แล้วก็
นี่
ตาละตาละเจดีเนี่ยตาละเจดีเนี่ย พระจะคนละพิมพ์กัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ที่เซียนเล่นกันไม่กี่อ่ะ
แล้วทุกองค์เนี่ยแล้วทุกองค์เนี่ย ทุกองค์นี้ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ จะต่างกัน
ใช่ถึงจึงพิมพ์เดียวก็ต่างกันครับ
คือพระท่ากระ พระตากระดานนะครับเป็นพระเท โบราณหรือหล่อโบราณ
ครับ
คือถ้าเหมือนกันทุกองค์นะครับ ตีเลยเก๊นะครับ
เนี่ยดูด้านหลัง
เพราะการหล่อพระไม่มีทางเหมือนกัน
อืม
ดูด้านหลังเนี่ย
อ๋อ
ไม่เหมือนกันแต่ละองค์ไม่เหมือนกันครับ
แต่ละองค์จะมีคือถ้าพระหล่อโบราณ
การเทดูเนี่ยการเทไม่เหมือนกัน
แต่ละองค์ด้านคุณสังเกตด้านหลังนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเมื่อใดเหมือนกันนะครับทำใจ
แล้วนี่ก็สิว เป็นสิวตอก
ครับ อ๋อ
เวลาถ้าตอกออกมาเงี้ยเป็นสิวตอก
ครับ
บางองค์ก็มี บางองค์ก็จะไม่มี
ครับ
แล้วใคร ถ้าใครบอกว่า สมัยก่อนไม่มี ไม่มี ไม่มีมีด แล้วก็อะไรฟันกันครับ
<laughs> คือสิวเนี่ยต้องมีอยู่แล้ว
ครับ ไม่งั้นก็จะเอามีดเอาอะไรมาฟันกันนะ
เอออ๋อ
<laughs> มียันปืนใหญ่
อ่า
อ่ะและพี่พี่พี่ในกลุ่มที่มาโชว์นี่มีหลายหลายหลายร้อยไหมหลายร้อย ในในพิมพ์เนี้ย
มี ในพิมพ์แต่ละพิมพ์
พิมพ์เนี้ยพิมพ์เนี้ยที่มาโชว์สองพิมพ์เนี้ย
บางพิมพ์ก็ มีเป็นร้อย บางพิมพ์ก็มีแค่หลักสิบ
อ่า นี่นะครับอย่างพิมพ์พิเศษอันนี้ที่ในในชุดนี้นะครับลองมาเปรียบเทียบกันนะที่ผมเนี่ย
ครับ
อันเนี้ย คือมันมันต้องมีเหตุผลในการทำอย่างนี้ เนี่ยนะครับถ้าเก๊ถ้าองค์นี้ตีเก๊นะครับ มันต้องมีต้นแบบ เพราะว่าเขาจะคือของเก๊เนี่ยต้องมีของจริง
อ่า ครับ
อันเนี้ยนะครับอย่างเนี้ยต้องมีต้นแบบทำนี่นะครับ
เนี่ยในเนี่ยมีมีอยู่แค่สององค์
ครับ
ผมแบ่งให้ช่างเสิร์ชไปองค์หนึ่ง
ครับช่างเสือครับทุกวันนี้ยังมีคนตามหาพระท่ากระดานอยู่ไหม
ตามไม่เจอ
เพราะอะไรไม่มีที่ตามแล้ว
หายากมาก เพราะอยู่ในน้ำหมดแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครกล้ามาตามกับผม
ใช่
พอบอกผมมีเขาก็ไม่กล้ามาตามผมหรอก
ถูก เพราะว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลนี่ <laughs> ผมยังตามไม่ได้ลูกน้อง
เอ๊ะสา
ครับ
สามสิบกว่าปีที่
ครับ
พี่เสียอยู่ที่เนี่ยใช้เงินตามไหมอะไร
โอ้ยแต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้ตามก็ธรรมดาเพิ่งมาตามไอตอนที่ที่ที่มาได้ชุดเนี้ย
อ่า อ่า
หลายปีเนี้ย
ครับ
โอ้ผมใช้รถแรกครับ
คือใช้เงินเจ็ดหลักเลยนะครับในการตามพระใช้รถแรกด้วยเหรอ
ใช้รถแรกก็บางทีก็ซื้อรถ
ที่นี่เขาใช้ ใช้
มันจะเกินเจ็ดไหม <laughs> มันจะเกินเจ็ดหลักไหม
นะ
เกินเจ็ด
ไอไอเจ็ดหลักอะไอเจ็ดหลัก
องค์เนี้ยเนี่ยมันเกินเจ็ด
อ่าก็
อะมัน
หลักแล้วนะ
เบื้องต้นเบื้องต้น
มันเป็นแปดหลักก็มั้ง
เออมันจะเป็นแปดหลักแล้วเนี่ยมันเกินเจ็ดหลักแล้ว
อืมอ่ะเคยมีคนมาขอแบ่งไหม
ผมไม่เคยบอกใครเลยนะ
ยังไม่บอกใครเลย
นี่นะครับ
ผมไม่เคยบอกใครเลย
ไม่เคยบอกใครนะครับแต่ถ้ามาที่นี่เนี่ยลองลองมาโทรคุยมา
แต่งานเนี่ยจะต้องลำบากใจนิดนึง
เพราะว่า อย่างช่างเสิร์ชเนี่ยเขาเป็นช่างของผมตั้งนานแล้วใช่ไหมแล้วก็สนิทกันตั้งนานแล้วคือเขาตามหามาจน
<laughs> ครับ
อืม
เยอะแยะหมดผมบอกว่า ไม่ต้องตามหาหรอก มาเดี๋ยวจะแบ่งให้มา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 นี่แบ่ง
ผมตามสาม
แบ่งจนแบ่งจนสำลักเลยอ่ะบอกว่า
สามสิบกว่าปีนะ
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
ผมตามมานะ ผมผมไปจนทั่วไม่ต้องไปเชื่อใคร ไม่ใช่หาง่ายๆ แต่ถ้าอยู่ก็อยู่เป็นที่ไม่ได้อยู่ทั่วไป
อ่า
ต้องอยู่ในเจดีย์อย่างเดียว แต่เจดีย์มันอยู่ที่น้ำมันเลยหายาก
เดี๋ยวจากวันนี้เขาจะตามช่างเสิร์ชหมดอ่ะเพราะว่าช่างเสิร์ชนี่ จะตามง่ายกว่าผม
เดี๋ยวก่อน ทุกถ้าพระพระตรงวันนี้พระท่ากระดานจมน้ำหมด
ถูกครับ
เกือบหมดหรือบางไม่มีจมน้ำหมดแล้ว
ก็มันก็เลยอยู่ที่นั้นน่ะ ก็ยังจมใช่ไหมแต่แต่ที่เราไปกันเนี่ย
ไอ้ที่จมอยู่เขาก็ยังไม่ได้ขุด
อ่า
ใช่
ไอ้ที่ขุดแล้วแล้วมาจมตอนหลังก็มีอย่างน้ำลงเยอะถ้าน้ำลงเยอะ
ถึงไม่จมก็หมดขุดกันจนหมด
จะมี
อ่า
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
จะมีอยู่บ้าง
อ๋อ ต้องรู้ว่าตรงไหนเคยเป็นวัดโบราณ
เป็นเจดีย์ครับ
เจดีย์ครับ
อ๋อต้องเป็นเจดีย์เท่านั้น
ครับถ้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีหรือไม่ก็ในถ้ำ
แต่ของของพี่โกงเนี่ยเขาก็เพชรมี
อ่า
ในถ้ำก็จะมีปะปลาย
อ่า
องค์สององค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตามถ้ำที่เขาไปได้ได้กันมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวผมมีเป็นเป็นทองคำด้วย
ครับ ได้องค์หนึ่ง
เป็นทองคำเหมือนกับนักรบเลยครับ แบบนักรบเลย
นี่นะครับ
อ่า
คือก็นี่นะครับผมมาเปิดกลุ่พระของพี่เสียท่ากระดานนะครับติดต่อผมมานานนะครับ ปฏิเสธ กลัวมีน้อย <laughs> กลัวพระพี่เสียมีแบบ
อืม
คือผมบอกตรงนะพี่เสีย
ครับ
เพราะการเชียร์เราไม่ได้แล้วครับ
ไม่ใช่ ผมว่าพี่เสียมีสักสี่ยี่สิบยี่สิบองค์คงแค่นั้นแหละ
อืม
แต่อันนี้มี ครึ่งหมื่นนะครับ พี่เสียมันมีความ
ให้ไปถ่ายดูได้เลยตู้เซฟสามสี่ใบนี่มีแต่พระทั้งนั้นเลย
พี่เสียมันมีความสุขตรงไหนพี่ถ้าองค์เดียวคนบอกว่าหายากอยู่แล้ว
คือ ผมไม่รู้นะ ผมมีปุ๊บเนี่ย ผมมีแต่ดีมีแต่ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
ผม ผมจ่ายไปเท่าไหร่ ผมได้กลับคืนมามากกว่านั้น
อืม
แค่นี้ครับสวัสดีครับ